กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎค่ะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบ ครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนตุลาคมพ.ศ. 2566 ค่ะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ชุดไพ่พรหมยานค่ะของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกมานำเสนอกับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกเรามาเริ่มรายการกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมา12ใบนะคะ แล้วเรามารับชมกันว่าดวงชะตานะคะครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวนะคะ ใบหน้าของท่านอาจารย์พรหมยานเนี่ยลอยอยู่ข้างหน้าอาจารย์เบยิปซีคลายใจนี่เองค่ะ ท่านอาจารย์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของไพ่พรหมยานนะคะไพ่ชุดนี้มีความโด่งดังไปทั่วโลกค่ะ มีอายุอานาม 23 ปีเต็มแล้วนะท่านผู้ชมความแม่นยำและชัดเจนของเขาเนี่ยจึงมีมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะ ว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะให้ไพ่พรหมยานของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกเนี่ยมาสื่อสารนะคะท่านผู้ชมโอ้โหพลังงานเขาเยอะ มากๆเลยทีเดียวค่ะอาจารย์เก็บไพ่ไปหนึ่งใบนะคะอาจารย์หยิบเกินมา โอ้ดูสิคะไพ่สวยทุกใบเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎครึ่งเดือนหลังเนี้ยของเดือนตุลานี่ดวงไม่ธรรมดานะเนี่ยดวงดีมากๆ เรามาเริ่มกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเริ่มที่ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะได้องค์เทพพระแม่นางกวัก โอ้โหนี่ท่านใดก็ตามนะคะที่กำลังดำเนินการธุรกิจต่างๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรและธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จเห็นไหม ทำสิ่งใดแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ อ้อและท่านใดก็ตามนะคะที่มีข้าวของที่หายไปนะ่ะมีโอกาสได้ของคืนมีใครก็ตามที่ห่างเหินกันหรือใครไม่ได้เจอกันมานานนะคะมีโอกาสได้เจอกันนะ ในครึ่งเดือนหลังนี้แหละโอ้ดวงชะตาดีมากเลยมีความสุขนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ ต่อมานะคะได้ไพ่องค์พระแม่โพธิ์ศพค่ะ ท่านผู้ชมคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีความแม่นยำมากที่สุดเลยในสำรับไพ่ชุดไพ่พรหมยานนะคะคือไพ่องค์พระแม่โพธิ์ศพนี่แหละค่ะนะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเข้ามาแล้วนะคะเขามาบ่งบอกเลยว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกรกฎครึ่งเดือนหลังนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะดังนั้นเนี่ยยิ่งมีความสมบูรณ์พูนสุขมาก แบบนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ยิ่งต้องมีความระมัดระวังค่ะในการจับจ่ายใช้สอยในการบริหาร ระบบบัญชีรายรับรายจ่าย ดูแลในเรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยให้ดีนะคะเห็นไหมโอ้โหองค์พระแม่โพธิ์ศพท่านมาบอกแล้วนะคะ และการที่เราจะมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยได้เนี่ย เราจะต้องคอยทำจิตใจของเราเองให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอยู่เสมอนะคะท่านผู้ชมทำใจให้มีความเบาๆสบายๆให้ใจของเราเนี่ยลอยไปในที่สูงเพราะในที่สูงนะคะท่านผู้ชมเขามีพลังงานความมั่งคั่งความร่ำรวยลอยอยู่ นะเวลาที่พลังงานดีๆในตัวเราเนี่ย ลอยขึ้นไปแล้วไป จูนตรงกันกับคลื่นพลังงานความมั่งคั่งความร่ำรวยเขาทำให้ตัวเรามั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ อย่าลังเลอย่าสงสัยอย่าไปซ้ายทีอย่าไปขวาทีนะคะนะ ทำจิตใจให้เบิกบานใจอิ่มเอมใจและมั่นใจในความมั่งคั่งความร่ำรวยของท่านหรือท่านใดรู้สึกแหมแม่หมอเวอร์นะจะมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างไร ให้ ตัวท่านเองเนี่ยแซงว่าตัวท่านเองเป็นผู้ร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยล่วงหน้าไปได้เลยค่ะรวยแล้วรวยอีกรวยซับรวยซ้อนรวยแบบไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครนะคะโอ้โหดูเห็นไหมไพ่องค์พระแม่โพธิ์ศพสวยนะเนี่ยต่อมานะคะได้องค์ขงเบ้งค่ะจูกัดเหลียง เป็นความโชคดีเหลือเกินค่ะของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยมีเกณฑ์การได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย นะ ดีมากๆเลยทีเดียวโอ้โหเห็นไหมเรียกว่าดำเนินสิ่งใดแล้วอะไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมโลนศัตรูก็ไม่มีนะคะเกณฑ์การเดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็สูงด้วยอุ้ยดีมากๆเลยทีเดียวค่ะนะได้องค์พระเกศมงคล เดินทางไปยังปลายทางมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจาก ผู้ซึ่งอยู่ปลายทาง โหดวงดีมากๆชาวลัคนาราศีกรกฎ ต่อมานะคะ ได้ องค์เทพพระเสาร์ค่ะให้นำตัวความจริงจังของท่านออกมานะคะ องค์เทพพระเสาร์บอกเลยว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความจริงจังมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจจริงนะคะดำเนินการในเรื่องราวต่างๆที่ชาวราศีกรกฎกำลังสนอกสนใจและต้องการบริหารจัดการต้องการดำเนินการเนี่ยนะให้ดำเนินการด้วยความมีวินัยมีระบบมีระเบียบและดำเนินการไปตามที่ตัวท่านได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z รีบสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะตัวท่านเองค่อนข้างมีความละเอียดรอบคอบมีความสุขุมพิรภาพในสิ่งนั้นเนี่ยมากๆเลยทีเดียวนะคะชาวราศีกรกฎนำองค์ความรู้นำความสามารถของท่านออกมาใช้อย่างเต็มที่นำศักยภาพนำความสามารถของท่านออกมาใช้อย่างเต็มที่นะหากต้องการ เพิ่มทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถต่างๆแล้วก็ ให้ไปนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะหรือท่านอาจจะเข้าไปในโซเชียลมีเดียเช่น YouTube ไปดูว่าผู้ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างทำอะไรมาบ้างนะคะสามารถไปก๊อปปี้ได้เลยนะโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลาไปสร้างล้อรถยนต์เส้นใหม่เลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โห องค์เทพพระเสาร์มาเลยทีเดียวต่อมานะคะพระนางเบญจกัลยาณีค่ะ โอ้โหไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายเนี่ยไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเห็นไหมคะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับการผลักดันรับการสนับสนุนค่ะจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรอุ้ยดีมากๆเรียกว่าดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะต่อมาค่ะได้องค์เทวฤาษีเห็นไหมโอ้โหดีมากคู่ครองคนรักคนพิเศษเนี่ย ศีลเสมอกันทำบุญร่วมกันมาเห็นไหมคะโอ้ดีมากเลยค่ะความรักอยู่กันจนชั่วฟ้าดินสลายท่านใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเกณฑ์การแต่งงานกันสูงได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเห็นไหมดีมากเลยและท่านใดที่ยังไม่มีแฟนอาจต้องรอก่อนนะคะในไพ่บอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการศึกษาค้นคว้าหาความรู้หรือมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานของท่านนะคะและเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีกรกฎได้หุ้นส่วนดีมากๆเลยทีเดียวค่ะจริงจังจริงใจฉลาดรอบรู้มีความสามารถเห็นไหมอุ้ยดีเลิศมากๆเลยทีเดียวนะคะดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎ ต่อมาได้องค์เทพพระจันทร์ค่ะ องค์เทพพระจันทร์นี้นะคะเขาบอกว่าการลังเลและความสงสัยเนี่ยมันเป็นตัวเบรกตัวบล็อกความเจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองของเรานะคะท่านผู้ชมดังนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมั่นจิตมั่นใจมีองค์ความรู้มีความสามารถดึงศักยภาพดึงความสามารถออกมาใช้อย่างเต็มที่อย่ามัวแต่ลังเลอย่ามัวแต่สงสัยหรือรอในด้านของการที่จะสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีความสนอกสนใจบางท่านเรียนรู้มาเป็น หมดเงินไปเป็นล้านนะท่านผู้ชม เป็นศูนย์นะเพราะว่าไม่ได้ลงมือทำนะอย่าลังเลสงสัยนะคะ สำหรับที่อยู่ดีมากเลยบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยสถานประกอบการแห่งนี้อยู่แล้วเฮงนะโอ้โหดีมากๆเลยนะคะได้พญาสุครีพเนี่ยทำมาค้าขายขึ้นยิ่งท่านใดมีธุรกิจกิจการงานอยู่ในที่อยู่อาศัยของท่านแล้วก็รวยเฮงแน่นอนเลยนะคะแน่นอนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะโอ้โห ต่อมาแค่ พระโคนนทิ หน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ในเกณฑ์ดีได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีและตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะมีความสนอกสนใจในด้านงานมีระเบียบมีวินัยมีความอดทนมีความอดกลั้นเห็นไหมดีเลิศมากๆและที่สำคัญนะมีไหวพริบและไอเดียที่เป็นเลิศนะคะ พระแม่ อุแมองค์พระแม่อุแมเขาบอกเลยว่าหากชาวลัคนาราศีกรกฎต้องการมีโชคมีลาภเนี่ยนะ ให้ท่านเนี่ยมันปฏิบัติธรรมสวดพระคาถาชินบัญชรถ้าหากต้องการความมั่งคั่งความร่ำรวยให้มันสวดพระคาถาเงินล้านในทุกๆวันนะคะแต่ในวันนี้ที่อาจารย์บียิปซีใครจะหยิบไพ่ของชาวลัคนาราศีกรกฎขึ้นมาเนี่ยในไพ่ของท่านโดดเด่นในด้านหน้าที่การงานมากนะ ดังนั้นครึ่งเดือนหลังเนี่ยการงานโดดเด่นค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎและไพ่ใบสรุปนะคะใบที่12นะคะได้องค์พระนารายณ์ทรงสุบรรณเห็นไหมหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ไม่ว่าท่านจะรับราชการทำงานอยู่ในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจเอกชน ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม นะโอ้โหวันนี้ไพ่ของชาวลัคนาราศีกรกฎครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีมากท่านใดรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าดวงของท่านเนี่ยดีดีนะคะยิ่งต้องหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลเสริมสร้างบุญเสริมสร้างบารมีนะให้เกิดขึ้นกับท่านตลอดเวลาอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎจบลงแล้วนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ฮ่องกง Korea รัสเซียจีนลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ